ตั้งหนาเนี่ย โอ้ย แน่ ยังอีก นะมึงอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ
จะไหนปอ มึงจะไปไหนไอ้ปอ
เออนั่นสิ กูจะไปไหนเนี่ย
มึงนะไอ้ปอนะ มึงหยุดพูดเลยไอ้ปอ
แล้วกูจะไปไหนเนี่ย
ไอ้ปอกลับบ้าน
ก็กลับดิไอ้บ้าน
บ้านมึงอยู่นี่
อ้าว
มึงบ้าไม่ได้ปอ
ก็บ้านไม่พูดว่าบ้านใคร
ไอ้ปอกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ ไอ้ปอ ไอ้ปอมึงไปกินอะไรมึงอยากกินอะไร
เป็ดพะโล้
กูไม่มีตังค์ซื้อให้มึงเลยปอ
กูจะไปบอกไอ้วันให้วันซื้อเป็ดพะโล้ให้กูกิน พะโล้ กูอยากกินเป็ดพะโล้